สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวันนี้เป็นประเด็นขึ้นมาใหม่แล้วนะครับเกี่ยวกับการแจกเงินการท่องเที่ยวที่มีแพ็กเกจหรือว่ามาตรการที่ชื่อว่าเที่ยวปันสุขหลายคนสงสัยครับว่าเที่ยวปันสุขคืออะไรและเป็นแพ็กเกจอย่างไรที่จะให้คนไทยลงทะเบียนไปเที่ยวกันโดยจะแจกเงินคนละ สามพัน บาทอย่างมากที่สุดนะครับก่อนที่จะไปดูข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง SATANG media ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการแจกเงินสวัสดิการต่างๆแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆที่คนไทยอย่างเราควรได้ครับเอาล่ะขอขอบคุณนะครับสำหรับเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าหลังจากที่มีโควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดการท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยมันชะงักไปสองเดือนกว่านะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าโควิดเริ่มซาแล้วนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวหรือททท.เนี่ยก็ต้องมีการ พิจารณาช่วยเหลือผู้ประกอบการการท่องเที่ยวอย่างเช่นตามโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยที่เขาไม่ได้เงินก็ต้องเยียวยาให้มีคนมาเที่ยวมากขึ้นจึงผุดแพ็กเกจมาตรการแจกเงินเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวสองแพ็กเกจด้วยกันนะครับสองแพ็กเกจนี้ใครได้สิทธิ์บ้างมาดูกันอย่างแรกคือแพ็กเกจเที่ยวปันสุขครับคุณผู้ชมทุกท่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเบื้องต้นนะครับคนมีสิทธิ์เนี่ยประมาณ สี่ ล้านคนที่จะได้ลงทะเบียนไปเที่ยวแล้วก็รับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลนะครับหรือว่า gift voucher เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่พักห้องพักต่างๆแต่ว่าต้องเที่ยวข้ามจังหวัดนะครับห้ามเที่ยวภายในจังหวัดเมื่อประชาชนนำ voucher นะครับหรือว่าบัตรกำนัลดังกล่าวเนี่ยไปเช็คอินห้องพักรัฐก็จะโอนเงินคืนให้กับประชาชนผ่านบัตรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สามารถนำไปใช้จ่ายในโรงแรมได้ห้องพักห้องอาหารร้านสปาหรือร้านขายของที่ระลึกได้ต้องเป็นข้ามจังหวัดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่ชมเราอยู่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปถือว่าคุณคือหนึ่งในสี่ล้านคนที่จะได้รับสิทธิ์ในแพ็กเกจเที่ยวปันสุขนี้นะครับส่วนแพ็กเกจที่สองนะครับก็คือแพ็กเกจกำลังใจก็คือตอบแทนกับเจ้าหน้าที่ที่เขาเนี่ยต้องไปต่อสู้กับโควิด สิบเก้า การรักษาต่างๆอย่างเช่นอสมนะครับหรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสตโดยเขาเนี่ยก็จะสนับสนุนทั้ง เดินทางท่องเที่ยวในประเทศนะครับสองแพ็กเกจนี้คาดว่าจะมีระยะเวลาดำเนินการประมาณสี่เดือนตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาปีหกสามนี้นะครับล่าสุดนี้นะครับทางกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยทั้งสองหน่วยงานก็ได้จับมือกันนะครับโดยแพ็กเกจแรกเนี่ยก็คือแพ็กเกจฟรีที่พักนะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับอันนี้คือแพ็กเกจที่เรียกว่ากำลังใจ ส่วนแพ็กเกจที่สองนี้นะครับ รัฐบาลเนี่ยจะจ่ายให้ทีเดียวประมาณ สองพัน บาทหรือ สามพัน บาทต่อคน หรือวงเงินประมาณ แปดพัน ล้านบาท หรือถ้า limit ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ ตอนนี้กำลังรอที่จะสรุปนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คุณผู้ชมท่านไหนได้สิทธิ์อะไรบ้าง เห็นเขาบอกว่าจะรีบให้ลงทะเบียนโดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขามีการประกาศหยุดชดเชยวันสงกรานต์แล้ว แล้วก็จะได้เอาแพ็กเกจตรงนี้ไปเที่ยวในวันหยุดชดเชยกันนั่นเองนะครับอ่ะใครที่อยากไปเที่ยวนะครับ ได้ gift voucher เนี่ยมากสุดประมาณไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ ไปเที่ยวที่ต่างจังหวัด หรือถ้าคุณเนี่ยไปเที่ยวไป เช่าโรงแรมคุณก็จะได้รับเงินคืน หรือว่าถ้าคุณไม่พักนะครับ ไม่ค้างคืน คุณไปรับประทานอาหารห้องอาหารต่างๆ หรือว่าไปสปา ไปซื้อของที่ระลึกฝากเพื่อนต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าหากว่าร้านหรือว่าสถานที่ประกอบการต่างๆ เข้ากับโครงการนี้คุณก็จะได้รับเงินคืนนั่นเองนะครับ เที่ยวปันสุขกระตุ้นการเที่ยวข้ามจังหวัด สี่ ล้านคนเท่านั้น อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ถ้าคุณอยู่ในเกณฑ์นี้ติดตามช anel ของสตังค์ได้นะครับ ถ้าเขามีการประกาศการลงทะเบียนตอนไหนต้องเตรียมอะไรบ้าง คุณจะได้ไม่พลาดกับมาตรการเยียวยาหรือการแจกเงินในครั้งนี้นะครับ หากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย คุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณทั้งการแจกเงินสวัสดิการต่างๆ ผ่านรายการสาระแชร์ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับ ดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ